สำบายดีพี่น้องพบกันตอนแรงๆตอนแรงๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาอัปเดตว่าเมื่อเช้านี้เฮาดำฮอดไสลงมาต่อตอนนี้ก็สิบ สิบห้านาฬิกา เข้าสิบหกนาฬิกาเลย
ไอ้เด้าคอยนะ
โอ้ อัน คนงานพี่น้อง
เป็นแหละ
บ่าวขวัญอยู่พู้พี่น้องเพิ่นมาซอยเฮามื้อนี้
ไอ้ดอนไอ้เด้าไอ้เฮ้ย
นี่สู้เสียสัตว์ก็มีเนาะ
<laughs>
เออ
เซสู่เซสัตว์คะแนนจะเซซ่า
แงกชักแงกแงกเพลงเขาลอกอีกแล้ว ธรรมดานะเขาว่ารุดนะ เขาว่าอะไรเล่นมาหลายไงดอก
มาทำไอ้เกาะเงินที่เจ้าเออไปออกเกาะสิ เออ ดีกว่า
มีแม่ไก่ท่าดิตีเจ้าเอ้ย
ทาแป้งมันน่ะขาวนะ <laughs> ก็ได้ว่าทาขี้ต้มซะเนาะทาแป้ง
ไอ้ดอกถ้าคิดโต
<laughs> เหมือนกันบ่ได้ว่ามันแห้งแล้วมันขาวอันนี้ถ้าทาแป้งไทหน้าติโหดเถอะนะ
เขาอ่ะ มันแหกว่าเป็นลิงพกกันขี้ดิตายโลด
ได้นะครีมกันครีมกันแดด
พวกมันแดงดิ
ยังลายอยู่เนาะยังกว้างกัน ยังกว้างขนาด ยังกว้างขนาดได้กะบ่พอพี่น้อง เป็นยังไงคือโอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่เหรอ
เจ็บแล้ว
<laughs>
แนวเสียแล้ว
เออ บักสองเศร้าพี่น้องบักสองบักสองเศร้าก็โหขนาดตั้งอยู่ขี้ต้มแต่แปด บักสองเศร้าไปเด้ โอ้บอกควันอยู่กลางพี่น้อง
พี่น้องสวัสดีป่าลูกทุกท่าน
เออ
มาดำหน้าซอยบ่าวดาว
มาดับหน้าซอยมันนี่ก็ขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาซอยให้ใหญ่นี่แหละ นี่ก็ บอกควรเพิ่นแล้วให้แล้วหน้าได้พี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกเพิ่นก็บ่ย้านเพราะว่าเพิ่นมีฝนเทียม
มีคนเทียบพี่น้องเลย
เต็มน้ำเพิ่นหลายอีหลีพี่น้อง แล้วจนได้
เกี่ยวมาเนี่ยจะได้รอบหานี่ไอ้ไพ่มาหาเมียผู้สาวได้ดินะ น้องสาวเขาได้ดินะ
น้องสาวคนล่าสุดบ่จ้า
น้อยเอาตามมาดู
แล้วสิโยนให้ก็ได้ โอ้ลายบันไดปะ หล่มได้ใช่มามา หน้านะคาดไว้สองสามมื้อก็ดำได้เฉยสบายหน้าโตเด้เป็นอะไร
อุ้ยพี่น้องเอ้ยหัวปูมือนี่ยอด
ฮะ <laughs>
สับตามเต้นระวงพี่น้อง
สนเต้นละวงติ เดี๋ยวสิเบิ่งเขาเพิ่นดำมันก่อนเฮาว่า เขียวแล้วเด้เขาเพิ่น สงสัยเพิ่นหว่านปุ๋ยแล้วมันจะเปลี่ยนสีนี่เนาะ คิดว่ากล้าสิพอบ่พอยังเป็นร้อยกว่าพุ่นเด้อีพอนี่ครับแม่นนั่นน่ะ พอ ก็สองร้อยสามร้อยนี่แหละ นักมัดบ่ใหญ่เด้ เออมัดน้อยแล้วก็กล้าขี่พร้อม ได้พี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งซ่องบ่าวขวัญต่อเพิ่นก็จะถ่ายคลิปคือกันเดี๋ยวจักหน่อย ตอนแรงๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งบ่าวขวัญดำนานี่แหละ โอ้ทางนี้บ่แจ้งบ่ได้เรื่องเลย
ดำหน้าพี่น้องเอ้ย
มาดำนาซอยได้ไปหากะก่อน
ว่ามือเศร้านี่บ่าวขวัญซับหน้า
เรียบร้อย
งานเรียบร้อยบาดนี้
โอ้เพิ่นแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วแล้ว
แล้วว่ากับพี่น้อง
เมื่อนี่กับสาวมวยเพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย สาวมวยเพิ่นไปดำนาซอยซับวินา บ่าวขวัญกับพอดีบ่าวขวัญกับมาซอย บ่าวดาวเมื่อนี้ มาซอยเพิ่นดำไห้ดำนา ฝากติดตามช่องน้องมวยเด้อพี่น้องเด้อ น้องมวยเส้นเก่าเส้นเคยแหละ บาง เอฟ ซี เพิ่นก็บ่มักเนาะพี่น้องว่าบ่าวขวัญน่ะเว้าเป็นว่าซั่นเว้าเก่งน่ารำคาญว่าซั่น ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย บ่าวขวัญก็อาจสิเว้าหลายไปแหน่ก็ต้องขอโทษ พอดีบ่าวดาวเพิ่นดำนาสองคนกับแม่เลยบ่าวขวัญเลยมาเห็นเลย เลยมาซอยพี่น้อง
ใช้ก็จะโหลดจะไปขายโทรศัพท์ให้นะ
ฮะ
จะโหลดจะไปขายโทรศัพท์ให้เด้อโทรศัพท์ในตรงนี้ น้องมี น้องมีมี่มายังพี่น้องไปไปเบิ่งก่อน มานำคนโลกาเอาซะ <laughs> คนโลกากันนั่งขายอยู่ข้างกองโพน แล้วพอดับนา ทางได้คนโลกาเนี่ยคือ <laughs> ก็เจ้าคือตามเนี่ยไปรี่อยู่ใส่ก็เห็นดิ <laughs> ยืนอยู่ข้างโพนก็ยังเห็นอยู่โพดโพด โอ้ทางนี้ดำไวขนาดทางนี้ยอมหับเลยนะ ติดดำดับเลยทางนี้นะ
ว้าวแล้วไปดูเรื่องให้กันไหม
<laughs> คุณหนึ่งคุณน้องเจ้าผู้ใด
จะพูดอะไรเราไปดูน้องนะ
หาน้องมิมี่ก่อนพี่น้อง ไปแหวแม่ยุ แต่จังหวัดแหละ ฮะแต่พี่น้องฮ้อน ตามมาคนโลกาบ่ <laughs> น้องมิมี่มาแล้วพี่น้องเครื่องแล้ว หรือ
อีกอีกแล้วลองน้ำกับเครื่องเรา
เออ
เอาอ้าวสบายดีพี่น้อง เอาผมพ่อครับ
<laughs> เอ้ย
ซ่องน้องกันดาวสบายดีปะล่ะ
สบายดีสบายดี
ถูจ้าลูก สบายดีปะลุงล่ะ สบายดีปะลุง
จักปีแล้วนี่
สองปีปลาย
เออเริ่มว่าวแล้ว
โอ้ยบอกเปลี่ยนโพด
บ่เป็นโพด
โดย
<laughs> บ่เป็นแล้ว
สบายดีปะลุงล่ะสบายดีปะลุงลูกสบายดีปะลุงขอยากกินนมได้ขอยากกินนมนมหน่อยดาว
เอ๊ะ ไว้
ไว้สบายดีลูกสบายดีสบายดีปะลุง
<laughs> นี่นะไอ้เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นอาย
อืม
อานอาอานอนเพิ่นบ่ค่อยเว้าดอกเขาได้เงินเพิ่นเอาขนมถุงไว้บ่เข้าอันเลยได้เถื่อ
อืม <laughs>
แต่ว่ายังได้ถอดถอดอีกติ
ก็ยังโน่นได้ให้นี่แล้วก็คือโน่นพุ่นละ
แม่นเฮาก็ดำอีกอีกอีกก็สิขึ้นโน่นอีกนี่
อืม
ยังว่าอยู่ อีกประมาณจักร้อยมัดนะกับเฮาลกตื่มก็จะเรียกว่าถาดำโน่นอย่างเดียว
อืม ยังหลายบ่โน่นน่ะจักมัด
โน่นนี่
เออยังจักให้
แต่เขตก็ข้อเด้
ขึ้นไปเทิง
โดย
เออ
เขตของมาเทียงยังว่าน่ะ
บ่เฮิงดอกบ่เฮิงดอก
ยังว่าได้แต่ว่าจะตั้งรักอะ ดำลงน้ำแล้วย่องนู่นอย่างเดียว
เฮ้ย
มันนี่ก็ลงมาหน้าป้าหมอหำมาหน้าป้า
ตามหาพนักงานโลกา
โดย
โอ้พนักงานโลกาก็เลยอยู่แถวแจ หน่วย พนักงานโลกา
แล้วก็มาเฮ็ดไอ้ดาว
อืม
ให้ไปเฮ็ดซ่องไอ้ดาวอีก
ช่องน้องมอสเพิ่นก็ผ่านเรียบร้อยแล้วโฆษณาเขาแล้ว
ผ่าน นั่นได้
เออ
เดี๋ยวเพิ่นก็ถ่ายเดี๋ยวบ่ได้คอยดำนำ
เออ
มีแต่ไปหันไปนี่นั่นแหละ เราดำก็ตาเลิกแม่ก็เอาเด้นี่
เออ
กันสองคน
ปล่อยลงดำหน้าแล้วนะนี่น่ะ
เปื่อยนี่
ลงอยู่ดำหน้าน่ะ
บ่ต้องห่วงลงพี่เปื่อยนี่นี่
เปื่อยโอ้ย
เดี๋ยวเปื่อยหมุนเบิดแล้วนี่
ปุ๋ยกัดได้น่ะเนาะ แพ้น้ำ
จังว่านะ สงสัยลงน้ำบ่ได้เปื่อย
แพ้น้ำแพ้น้ำ
ดูโพดแล้วดำหน้าจนดึงขึ้นไปแล้วจนบ่ให้ลงไปใกล้ไปแล้ว
<laughs>
จนไม่ลงใกล้แล้ว
จ้างเพิ่นลกจักเทื่ออะไรกะนะ
ห้วยจ้างเอาน้องลุกได้เครื่องทงแล้วนี่
เบาเบามันมีนะ
โดยได้เครื่องทงเลยดำ
โอ้ยเราก็มาเราก็มาประจำอยู่นี่เมียเราน่ะประจำอยู่หน้าหั่นตั้งแต่ลงเป็นทิศแล้วเรามาประจำนะ
แม่
<laughs>
เกือบพี่แล้วนี่ก็ได้ย้อนเขาเจ้า
เออเว้ยที่แต่ชุมลาวนี่แหละมาลกให้
แต่ว่าดำดำสามมือนะเบิดเครื่องทง
<laughs>
จะอย่างแล้วกาลกไอ้นั่น อ๋อลกเองแปดสิบมัดกับพี่สองร้อยแปดสิบ
อืม
กันได้อีกร้อยหนึ่งครับพอดีลองน้ำใต้กูตะแบงอีกสองไห้กันขึ้นมาเทิงเลยบาทเนี่ย
อืม
ของผู้ลูกพลังผู้เรียผู้นี้ ของเฮากันแล้วเรื่อยทั้งเทิงขึ้นมานะ
เฮ็ดหลายเติบบ่ปีนี้เฮ็ด หรือส่ำเก่า
ทำเก้า
ได้จักสอบซะเต็มที่ส่ำเก่านะเฮ็ดเบิด
เฮ็ดเบิดนี่ฮอดปีก่อนแปดสิบหกเลย
โอ้แปดสิบหกสอบ
แต่ว่ามันตายบ่ว่าก็ยันจะปีจากเป็นร้อย
เออ
มันตายหลายเด้ทีมตายภายนะ ปีแรกเฮ็ดบ่แล้วได้หาที่กูกระสอบ
อืม
หาที่กูกระสอบ เจ้าผู้กุ้มกินนะ แล้ว ใส่ละมอน้องอยู่ใส่ละมอน้องอยู่ใส่บัด
ห้องหาแถวข้างโพ้นแหละ
แม่นอยู่บ่ได้จ่อยๆนะ
อันนั้นแบบๆนั่นนะข้างโพ้นน่ะ
โอ้
นั่นน่ะ
นักข้างโพด
ข้างโพ้นให้ผมนะ
ได้ย้อนได้ยังวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออน้องไง ให้เสื้อโลกหายมันขึ้นเลยเศร้ามันไปเลย
อืม
ปกติกันบละไลจะสามสี่สิบมัดเด้อเสือเอ้ยวะ ขออาดอกขออาอา
แต่พี่น้องเพิ่นก็มาตามพลโลกะ
อาผมว่าจะน่าสิจ้างให้เอาอันอันนะให้เจ้าดำเอา
ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็มาสิลกก็สิจ้างคนดำนำบ่
บ่ดำอย่างเดียว
ดำเอง
โดย
อันนี้นะดำเองนี่สองสองคนให้นี่นะ
เขาจะมีกาว่าหามีเออมีกาเขาดำบนมือมันก็หลาย
ขอแต่มีก้ามันดำไวได้มันก็ไปไวได้ อ่า
อันนี้พลกดำหาหกกี่หมัดไปดำผัดบ่ได้เฮิงเบิดแล้ว มันมาลุอีกเลย เมื่อคืนนี่ก็ดำ
เลยพี่น้องไว้พอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนหลายที่เข้ามารับชมพี่น้องน้องมีมา
คืนค่าร้อยหมัดเบิด อ่าลาเด้อพี่น้อง
เล่น